อยู่กับผมมานานะครับ วันนี้มาดู เต็กสูบน้ำ เพื่อจะทำการขุดสระครับ วันนี้ ประมาณ3 วันแห้งครับ น้ำสระนี้ครับ ก็จะเอาไมโครมาขุดครับขุดสระให้มันลึกกว่าเดิมครับ อันนี้สูบประมาณ3 วันนะครับน้ำ แห้งหมดนะครับสระนี้ แล้วก็จะเอาไมโครของทีมงานแก้วสง่ามาขุดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe นะครับ ช่องมานานะครับ สูบน้ำเพื่อทำการจะขุดสระ เอาดินไปถมครับ ประมาณ150 เที่ยวก็ได้ครับสระนี้ครับ สระประมาณ ตรงนี้นะครับที่จะขุดครับ ตรงนี้เลยครับพื้นที่ที่จะขุด ประมาณ ไร่หนึ่งครับประมาณไร่หนึ่งครับ ขุดสระเพื่อทำการเก็บกักเก็บน้ำ ประมาณ3 วันครับน้ำ น่าจะแห้งครับ นี่ครับ น้ำ ไหลแรงดูครับ เขาซิ่งมาก็ประมาณ วันหนึ่งครับแห้งครับ เพื่อทำการขยายสระ และขุดให้ลึกกว่าเดิมครับสระลูกนี้ ก็ดินน่าจะประมาณ ถ้าไร่หนึ่งก็ ประมาณ600 เที่ยวครับ ดินสระลูกนี้ครับที่จะขุด สระที่ผมถ่ายครับ สระนี้ครับประมาณ1 ไร่ เพราะว่าขยาย ตรงนี้ก็จะเอาออกครับปลวกนี้ครับ ปลวกตรงนี้ จะเอาออกครับ วันนี้พามาดู สูบน้ำจับปลา ตุกครับ ถ้าชอบคลิปนี้ขอกดไลค์กดซับสไครบ์นะครับ ช่องบ้านนานะครับ อันนี้บ่ายโมง เกือบบ่ายโมงนะครับ เกือบบ่ายโมงนะครับ เกือบนะครับ สูบตั้งแต่เช้านะครับ ดูครับ แห้งไปประมาณศอกหนึ่งครับ ตอนนี้ก็น้ำเหลือเท่าคอครับตอนนี้ น้ำสระนี้ ปลาครับ นู่น ปลา คอยดูครับ แห้งตอนไหนเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูครับ อีก 3 วันครับ แห้งครับ สระลูกนี้ แล้วก็เอาแมคโครมาขุด ขุดเสร็จก็ ถ้าฝนมาอีกก็หมดสิทธิ์แล้วครับ เพราะว่าปีนี้ฝนจะมาเร็ว เพราะวันนี้ 60% ครับวันนี้ ช่วงบ่ายครับ ช่วงบ่าย ช่วงเย็นครับ จะฝนช่วงนี้ครับ ช่วงบ่ายช่วงเย็นจะฝนแรงครับ ถ้ากลางคืนนะครับ กลางคืนฝนไม่ค่อยแรงนะครับ กลางคืน ถ้าจะฝนนะครับ ก็ประมาณ 10 นาที 5 นาทีอย่างนี้ครับ ฝนแรงนะครับ วันนี้ก็พามาดูพญานาคสูบน้ำ เพื่อทำการขุดสระ <coughs> ก็ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์นะครับ ช่องบ้านนานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณครับ